พาราโบลามีสมการเป็น x กำลังสองเท่ากับ 9y หรือบอกว่า 9y เท่ากับ x กำลังสอง ก็คือ y เท่ากับ1ส่วน9 x กำลังสอง เขาบอกว่ามันจะไปตัดกับเส้นตรง นี้ แล้วเราจะเขียนสมการเพื่อ หาจุดตัดนะครับนะดังนั้นสมการนี้ถ้าเราจัดรูปออกมามันก็จะเป็น y เท่ากับ x ลบ2งั้นจับมันเท่ากันครับนะ เพื่อหาจุดตัดนะครับ มีจับมาเท่ากันเลย ก็จะได้1ส่วน9 x กำลังสองเท่ากับ x ลบ2เอา9คูณ x ลบ6 x ลบ3เท่ากับ0เพราะฉะนั้น จุดที่มันจะตัดกันเนี่ยนะครับจุดหนึ่งจะมีค่า x เป็น6นะครับ อีกจุดหนึ่งจะมีค่า x เป็น3ครูให้ จุด P มีค่า x เป็น6แล้วกัน เพราะฉะนั้นค่า y ของจุด P นะครับ นะคำนวณจาก x ลบ2ก็6ลบ2ก็4เพราะฉะนั้นตำแหน่งของจุด P ก็คือจุด6 4แล้วก็ให้จุด Q นะมีค่า x เท่ากับ3คำนวณค่า y ของมัน x ลบ2 3ลบ2ก็เหลือ1เพราะฉะนั้นจุด Q ก็มีพิกัดเป็น3 1โจทย์บอกว่า แล้ว ส่วนของเส้นตรง PQ จะมีความยาวเท่าไหร่ก็คือระยะทาง ระหว่างจุด2จุด PQ นะครับ จากสูตรครับเอา x ลบกันยกกำลังสองบวก y ลบกันยกกำลังสอง แล้วถอดรูทนะครับ สูตรหาระยะทางระหว่างจุด2จุด6ลบ3ยกกำลังสอง ต่อไปก็ y ลบกัน4ลบ1ยกกำลังสอง3กำลังสองบวก3กำลังสอง ก็รู้18รู้18ก็3รู้2ระยะห่าง มีใครงงตรงไหนไหมครับ?